สังเกตดีๆ น้องมีแบบนี้เหมือนคุณแม่ด้วย โน้ตวิเศษชวนสังเกตน้องเอลิเชีย สุดโชคดีมีสิ่งนี้บนใบหน้า ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่แบบเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับแพทริเซียกู๊ดและไฮโซโน้ตวิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ที่เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา สาวแพทริเซียได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก โดยตั้งชื่อว่าน้องเอลิเชีย เรียกว่าน่ารักจ้ำม่ำหลายคนก็เห็นตรงกันว่าหน้าเหมือนคุณพ่อแบบ 100% เป๊ะ แต่วันนี้ค่ะป้าป้าโน้ตก็ได้ออกมาเผยความน่ารักน่าชังของน้องเอลิเชียผ่านทาง TikTok พร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่าน้องไม่ได้เหมือนแค่คุณพ่อแล้ว แต่โชคดีได้ลักยิ้มจากคุณแม่ด้วยครับ จะเห็นว่าจังหวะที่น้องยิ้มเบาๆ จะมีลักยิ้มอย่างชัดเจนค่ะ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับแห่กดไลค์ได้ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเป็นจำนวนมาก อย่างคอมเมนต์ที่ว่าน้องมีลักยิ้มเหมือนคุณแม่ด้วย ดีใจด้วยนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ น้องหน้าตาคล้ายคุณพ่อ แต่มีรักยิ้มเหมือนคุณแม่เลย น้องน่ารักมากๆ ยินดีด้วยนะคะ สำเนาถูกต้อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ